อากาศครึ้มเหมือนฝนจะตกแบบนี้ก็อยากซดน้ำซุปร้อนๆให้โล่งคอ สามีเจ๊หมูนางก็เลยเข้าครัวไปทำเมนูต้มซุปพริกขี้หนูกระดูกอ่อน น้ำซุปใสๆน่าทานหอมกลิ่นพริกขี้หนู แถมมีกระดูกหมูเปื่อยๆแทะเล่นไปด้วยก็คือฟินมาก ไม่รอช้าค่ะเราไปเข้าครัวพร้อมกับนางกันเลย เริ่มจากนำผักชีค่ะมาหั่นแบ่งให้มีขนาดเท่าๆกัน ความหอมจากผักชีก็จะทำให้น้ำซุปของเราหอมขึ้นไปอีกค่ะ ต่อไปจ้ะนำแครอทที่ปอกเปลือกและก็ล้างน้ำดีแล้วมาหั่นตามแนวเฉียง ให้มีขนาดชิ้นพอดีคำได้เลยนะคะ เรียบร้อยแล้วก็นำไปพักไว้ก่อน จากนั้นนำหัวหอมที่เราได้ตัดขั้วออกแล้วมาหั่นแบ่งครึ่ง จากนั้นก็ค่อยหั่นให้เป็นสี่ส่วนเท่าๆกัน ต่อมาก็นำมันฝรั่งค่ะที่ได้ปอกเปลือกแล้วมาหั่นแบ่งครึ่ง แล้วก็ค่อยๆแบ่งหั่นให้เป็นชิ้นๆขนาดเท่าๆกัน ให้มีขนาดพอดีคำได้เลยค่ะ ต้มซุปแบบนี้ก็ต้องมีมันฝรั่งเป็นตัวช่วยตัดรสลงตัวเข้ากันแน่นอนค่ะ ต่อไปค่ะนำมะเขือเทศที่ตัดขั้วแล้วมาค่อยๆหั่นให้เป็นซีกๆแล้วหั่นแบ่งครึ่ง ให้แต่ละซีกเนี่ยมีขนาดเท่าๆกัน เสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำไปพักไว้ก่อน ต้มซุปของเราจะขาดมะนาวไม่ได้เลยค่ะนำมะนาวมาหั่นแบ่งเป็นซีกๆเว้นส่วนที่มีเมล็ดเอาไว้นะ บีบลงไปเนี่ยจะยิ่งเพิ่มความนัวความเปรี้ยวให้ซุปของเราได้อีกค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำไปพักไว้ก่อน ต่อมาค่ะนำกระดูกอ่อนมาค่อยๆหั่นตามข้อได้เลยนะ ถ้าหั่นตามข้อก็จะได้ขนาดที่พอดีคำและก็เท่าๆกันค่ะ จากนั้นนำพริกขี้หนูใส่ลงในครก และก็โขลกให้พอแตก ไม่ต้องละเอียดนะคะ เรียบร้อยแล้วเราไปเริ่มทำต้มซุปของเรากัน เทน้ำเปล่าลงไปในหม้อ ตามด้วยซุปก้อนเพิ่มความกลมกล่อม รากผักชีเพิ่มความหอม ตามด้วยกระดูกอ่อนที่เราได้หั่นไว้ ใส่ลงไปเลยค่ะ คนสักเล็กน้อยนะคะ ให้กระดูกอ่อนกระจายตัว จากนั้นตามด้วยผักต่างๆ หัวหอม มันฝรั่ง แครอท เพิ่มความนัวด้วยเกลือเล็กน้อย น้ำตาลทราย น้ำปลา จากนั้นค่อยๆคนให้ส่วนผสมทุกอย่างในหม้อละลายเข้ากันดีเลยนะ ต่อไปตามด้วยมะเขือเทศที่เราได้หั่นไว้ คนอีกเล็กน้อยนะคะ ผักที่ใส่ลงไปก่อนจะเริ่มสุกมากขึ้น เพิ่มความเปรี้ยวแซ่บด้วยมะนาวค่ะ บีบลงไปได้เลย แล้วก็ตามด้วยพริกขี้หนูตามลงไปเลยนะ แซ่บนัวหอมมาก สีสันก็น่ากินสุดๆ คนให้ทุกอย่างเข้ากัน จบสุดท้ายด้วยผักชีค่ะ เรียบร้อยแล้วก็ยกหม้อไปเตรียมตักใส่ถ้วยที่ได้เตรียมไว้ได้เลย ทานตอนร้อนๆควันขึ้นแบบนี้ยิ่งแซ่บปังโล่งคอสุดๆเท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะกับเมนูต้มซุปพริกขี้หนูกระดูกอ่อน กระดูกหมูเปื่อยๆเคี้ยวเพลินๆ หอมนัวพริกขี้หนู สดไปแต่ละคำบอกเลยค่ะว่า happy มาก ใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทางจับยวน ผัดไทยและขนมจีนหมูหิว ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ไอ ดี แอดหมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะจ๊ะ